รู้แล้วว่าเขาหามซื้อที่นี่จะฟังเสียง ขึ้นลาหมดแล้วจะไปตากให้ญาติกินอยู่
นี่ต้นวิน ดักต้มเลยฮะจ้าโอ้ออกรถวิโก้แชมป์มาใหม่
จะจะน้องกัด
เวลายกมือต้องยกมือขวา เอาไป ตรงนี้ต้องยกมือ
ลงมาตามเรา
นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สองต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามนะครับฝ่ามือถูฝ่ามือนะครับฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วนะครับจะต้อง กางมือครับ จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับ อ่าต่อไปขั้นตอนที่ จำได้ไหมครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เราติดกับชายแดนกัมพูชานะครับ ก็ผมก็ได้สั่งการให้ ท่านสาธารณสุขอำเภอตามอำเภอชายแดนเช่นละหานทรายบ้านกรวดเนี่ย ได้ ให้กำกับดูแลและเฝ้าระวังโรคให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุกแห่งในพื้นที่นะครับให้ใส่ใจในเรื่องนี้ได้ ดูแลแล้วก็เฝ้าระวังว่ามีผู้ป่วยโรคนี้เกิดขึ้นไหมนะฮะโดยเฉพาะในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลนะครับ นอกจากนั้นก็ถ้าเด็กคนที่กัมพูชาเข้ามารักษาในบ้านเราเนี่ยก็ต้องให้ ดูแลให้เต็มที่นะครับว่าให้สกรีนให้ดีนะครับผู้ป่วย ตั้งแต่ต้นปีคือเดือนมกราคมถึงปัจจุบันนะครับประมาณครึ่งปีเนี่ยก็มีผู้ป่วย มือเท้าปากเปื่อยนี่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายนะฮะ ก็ถือว่า ไม่ใช่เป็นการระบาดอะไรนะครับเป็นโรคที่มันมีตามฤดูกาลตามประปรายอยู่แล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับก็รักษาหายได้ทุกคน แต่สำหรับมาตรการป้องกันเนี่ย ก็คงอยากจะ ฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะผู้ดูแล คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องดูเรื่องของความสะอาดของลูกนะครับเพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยต่ำกว่าห้าปีเนี่ยมีโอกาสเป็นสูงสุด เด็กที่ไปศูนย์เด็กเล็กและไปโรงเรียนอนุบาลคือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นนะครับดังนั้น ก็ฝากให้ศูนย์เด็กเล็กทุกแห่งนะครับให้ใส่ใจในเรื่องความสะอาดของของใช้ของภาชนะทำความสะอาดนะครับ อันหนึ่งก็คือต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการล้างมือเนี่ยเป็นการตัดวงจรการนำโรคนะครับ เด็กๆเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเขาใช้มือใช้อะไรเข้าปากเข้าอะไรนะฮะมันจะมีโอกาสเป็นได้ง่าย